สวัสดีค่ะอุพรทิพานะคะค่ะ วันนี้นะคะพี่อุนะคะจะมาส่งมอบรถนะคะ ซึ่งรถวันนี้ที่พี่อุส่งมอบรถ จะเป็นรถ TOYOTA FORTUNER นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกน้องบอลกันนะคะว่าหลังจากที่เข้ามาเลือกซื้อรถที่เสน่ห์รถบ้านของเรา คุณภาพรถ การจัดไฟแนนซ์และการบริการที่เสน่ห์รถบ้านมีให้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะน้องบอล
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อ่าค่ะอ่าพี่อู๋ขอสอบถามนะคะว่าอ่าหลังจากที่น้องบอลเข้ามาเลือกซื้อรถ Fortuner คันนี้อ่าคุณภาพของรถเป็นอย่างไรกันบ้างคะ
ก็คุณภาพของรถก่อนเลยนะครับก็ถูกใจนะครับเนื่องจากว่าเราดูแล้วว่า คุณภาพหรือก็การราคาเนี่ยเราสมควรกับที่เราสู้ได้นะครับแล้วก็การบริการเนี่ยบอกเลยว่าบริการดีมากนะครับ
ค่ะ
บริการเหมือนครอบครัวนะครับแล้วก็เรื่องการออกรถเนี่ยก็ ถือว่าสุดยอดมากเลยครับแนะนำนะครับใครใครใครที่เลือกว่าอยากจะได้รถมือสองหรือว่ารถที่มีคุณภาพดีเนี่ยแนะนำที่นี่นะครับ
อ่ะ อ๋อแนะนำเข้ามาซื้อรถที่นี่เลย
ครับ ใช่ครับแนะนำรถที่นี่เลยบริการดีมาก
ค่ะและการจัดไฟแนนซ์ยากไหมคะซื้อรถที่เสน่ห์รถบ้าน
ไม่ยากครับคุณต้องลองครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
ไม่ ต้องลองนะ ค่ะ
ลองต้องลองมาทำดูก่อนนะครับ
อ่าค่ะอ่าแล้วพี่อู๋อยากให้น้องบอลแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาซื้อรถมือสองนะคะแนะนำให้มาซื้อรถที่เสน่ห์รถบ้านของเราค่ะ
ใช่ครับก็คือแนะนำนะครับว่าการมาซื้อรถมือสองเนี่ยมาซื้อที่เสน่ห์รถบ้านเนี่ยถือว่าคุณคิดถูกแล้วนะครับเชิญมาดูก่อนก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมาดูแล้วผมประทับใจผมซื้อเลย
โอเค
นะครับ
ได้ค่ะค่ะพี่อูต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆที่น้องบอลมีให้เสน่ห์รถบ้านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ